สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมแซ่ริววันนี้เราก็จะไป แพร่ตามล่าแพร่แห่ระเบิดนะครับ
อืม
และ
ที่อำเภออะไรครับ
ที่อำเภอ
ลอง
ลอง
จังหวัดแพร่
จังหวัดแพร่
อืม
ซึ่งผมขอเกริ่นไว้เลยว่าเนี่ยประวัติเนี่ยผมไปรู้มาแล้ว
อืม
ผมได้มาจากวิชาประวัติ ผมเลยจะต้องไปตามหากันนะครับ
อืม จะเป็นยังไงเนาะ
จะเป็นยังไงไปดูกันเลย Let's go
<chuckles> อันนี้ที่นอนเหรอ
ใช่
อันนี้ที่นอนที่จะเดินทางไปเหรอ
ครับ
ไกลจากบ้านเราใช่ไหม
ไกลจากบ้านมากเลยครับ
อ๋อก็เลยต้องเตรียมที่นอนแล้วมีอะไรอีกเตรียมอะไรอีก ผ้าห่มด้วย หนังสืออะ
หนังสือ
อ่าเอาไว้อ่านเหรอ จะอ่านก่อนหรือจะหลับก่อนดี
<laughs> รับก่อน
<chuckles> โอเคงั้นไปกันเลย
โอเคงั้นไปกันเลย Let's go
โอเค
ผมตามล่าเจอแล้วครับตอนนี้เราอยู่กันที่วัดศรีดอนคำนะครับ
สีดอนคำครับ
ศรีดอนคำครับ
ครับ
เรา
ไปดูระฆังระเบิดกัน
ไปดูระฆังระเบิดกันเลยนะครับ
ครับ ไปเลย
ไปเลย Let's go ตามมาเลย อันนี้เขาเรียกว่าอะไรให้ท่านผู้ชมทาย
เอ้าใจดีดี
ดีเจพาม
เอ้ ย เกินเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ได้ไง โอ้ เฮ้ย
อะไร
ข้างล่างเปิดอยู่
เขาให้เคาะไงจะได้มีเสียง
พอแล้ว
หนูเคาะดิพี่ริวเคาะสิ
ดินปืนออกแล้วนี่นะ โอ้ยโอ้ย
อันนี้มีประวัติให้อ่านด้วยใช่ไหมครับ
ก็ใช่ครับใช่ครับ
ประวัติที่พี่ริวเรียนมาเขาบอกว่าไงบ้าง
คือมันประเทศจีนเขา
ประเทศญี่ปุ่น
ประเทศญี่ปุ่นเขามาตั้งถิ่นฐาน แล้วตอนสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง แล้วคือเขาทิ้งหลักฐานไว้เป็นระเบิดแบบนี้ครับ
ครับ
ซึ่งที่ตีได้เพราะว่าเขาเอาดินปืนออกกันแล้ว
อืม
ถ้าไม่เอาออกเขาจะเอามาแขวนอย่างนี้เลย
เออแล้วทำไมถึงแห่
เพราะว่าเขาเอามามอบให้วัด
อ๋อแห่มาวัดใช่ไหม
แห่มาวัด
อ่า
ทั้งหมด3ลูกนะครับอันนี้ผมเพิ่งรู้นะเพราะที่ผมได้ยินมาผมได้ยินแค่ลูกเดียว
โอบนี่โอบโอบโอบกอดระเบิด <chuckles> ตอนนี้เราจะไปไหนกันครับ
เราจะไปไหว้พระโต้กันนะครับ
พระเจ้าพระโต้
พระเจ้าพระโต้กันนะครับ
เป็นพระที่แกะสลักด้วย
ใครรู้ว่าพระโต้เนี่ย
มีดอิโต้
เขาแปลว่าอะไรก็บอกผมด้วยนะครับ
<laughs>
ก็เป็นพระที่แกะสลัก ข้างหลังก็คือพระพุทธรูป 1,000 องค์นะครับ
หรือภาษาเหนือพูดว่า ปั้นตน
ปันตน
<laughs>
ปันตน ได้
ยังไม่กิน
ตอนนี้อยู่ไหน
ตอนนี้อยู่ไหน
นี่คือจุดที่พบระเบิดสินะ ระเบิดทั้ง3ลูกเลย
มีระเบิดวัดศรีดองคำ
แล้วอันนี้คือระเบิดหรือเปล่า
ห้อยแม่ต้า มีสะเก็ดมันไง ที่มันแตกมันก็กระจายเอง
นี่ไงนี่ไงนี่ไง เอาละครับท่านผู้ชมอยู่กับผม
เพิ่งตื่นนะ
เปิดตัวไปแล้วนี่
<laughs>
มัน
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่สถานีรถไฟบ้าน ปิน
ปินเออ <laughs>
โอ้ย ผมเจ็บขานิดหน่อยครับ
ครับไม่เป็นไร
เราไปดูกันเลยนะครับว่าบรรยากาศเป็นไง เสียงผมอาจจะสลึมสลือหน่อยนะ
<laughs> โอเค
เพิ่งตื่นกันนะ
โอเค
ผมยอมทั้งเช้า
เป็นไงบ้างครับ
ผมเพิ่งเคยเห็นรางรถไฟใกล้ๆอย่างนี้นะครับเนี่ย
นี่ไงตำนานบ้านปิ่นไง
มาไหนมีตำนานด้วยเหรอ
ผมข้ามเลย <laughs> ร้อน ข้ามกลับมา
โอเค เอาละครับท่านผู้ชมอยู่กับผม เซริวคนเดิมนะฮะอันนี้คือไม่ได้เปิดคลิปใหม่นะ ผมจะขอพูดก่อนเลยว่า ตอนนี้เราอยู่น้ำพุร้อน แม่จอก
อืม
อำเภอ
วังชิ้น
วังชิ้นนะครับ
ครับ
ตอนนี้ก็คือมีคนมาด้วยอะนะ
มีคนมาเที่ยวใช่ไหม
มีคนมาเที่ยวกันนะครับ
ครับ
อ้าว
เป็นยังไงบ้างครับ
เออนี่ ไม่ค่อยร้อนละ
ร้อนอุ่นๆร้อนๆใช่ไหม
เออ เมื่อกี้มันร้อนจัดเลย
ผมไปเที่ยวหลายที่เลย สนุกมากเลยครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบาย
อืม เดี๋ยวเราขึ้นไปตีกัน
แพร่แห่ระเบิด เหตุเกิดที่เมืองรอง อันนี้สโลแกนเขานะ
ครับ